ต่อไปนี้เป็นสารจากอับราฮัมฮิกส์ผ่านคุณเอสเตอร์ฮิกส์ สวัสดี มันดีมากที่เรามาอยู่ร่วมกัน คุณเห็นด้วยไหม นี่คือการสร้างร่วมกันที่ดีที่สุด คุณจะรู้สึกได้จากการที่เราอยู่ด้วยกัน เพราะตัวตนของคุณขยายวิวัฒน์และเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แต่ตอนนี้ และทะเลแห่งนี้ จะเซอร์ไพรส์คุณ ในหนทางใหม่ สิ่งแวดล้อมใหม่ จะให้มุมมองใหม่แก่คุณ และมุมมองใหม่ ต่อให้เกิดความปรารถนาใหม่ เพราะมุมมองใหม่ มักจะมีสิ่งตรงข้ามประกอบอยู่ในนั้นด้วย ดังนั้นความปรารถนาใหม่ได้เกิดขึ้นภายในตัวคุณแล้ว ความสั่นสะเทือนและความต้องการของคุณก็ขยายจากสิ่งนั้น คำตอบและทางออกที่คุณเรียกร้องได้เกิดขึ้นแล้วจากนี้ เมื่อคุณอยู่ในโหมดเปิดรับ คุณจะรู้สึกถึงการขยายที่เกิดขึ้นกับคุณ มันเป็นประสบการณ์ภายในร่างกาย และความรู้สึกที่พลังงานใหม่ไหลเข้าสู่ตัวคุณในหนทางใหม่ เพราะคุณได้ถามคำถามใหม่ และคุณพบระดับพลังงานใหม่ในการเปิดรับมัน ดังนั้นคุณจึงรู้สึกดีอย่างแท้จริง และผลลัพธ์อีกอย่างคือ คุณจะรู้สึกว่าคุณเริ่มมีประสบการณ์ชีวิตมากขึ้น และผลอีกอย่างคือ คุณจะพบการเกิดขึ้นของบางสิ่งที่เคยถูกระงับไว้ หรือทำให้ช้าลง จะเริ่มไหลลื่นมากขึ้น และคุณจะเป็นผู้เห็นการจงใจสร้างของตัวเอง และมันไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้ว ตัวคุณคือพลังงานต้นกำเนิด และความงดงามของร่างกายนี้ คุณไม่เคยตระหนักรู้มัน คุณไม่เคยทำในแบบที่คุณเป็นพลังงานต้นกำเนิด คุณมักทำในแบบมนุษย์ คุณคิดว่าคุณถูกตัดออกจากพลังงานต้นกำเนิด ทั้งๆที่มันไม่ใช่ บางครั้งคุณคิดว่าพลังงานต้นกำเนิดไม่ได้ยินเสียงคุณ ทั้งๆที่ได้ยินเสมอ ดังนั้นการที่เราอยู่ด้วยกันที่นี่ เรามาคุยกัน มันคือความคาดหวังของเราที่จะทำให้คุณค้นพบระดับใหม่ของการชื่นชมตัวเอง เพื่อให้คุณเข้าใจว่า ความสมบูรณ์แบบไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบสุดท้าย แต่คือความสมบูรณ์แบบของตัวตนคุณตอนนี้ คุณจะค้นพบสิ่งที่ดีกว่า และการสำนึกรู้ที่มากกว่า ความสมดุลระหว่างตัวคุณในกายนี้ และตัวตนที่เป็นพลังงานไร้รูป เพราะคุณเป็นทั้งสองอย่าง คุณรู้ไหมว่า คุณเป็นทั้งสองอย่างนะ คุณคือส่วนขยายของพลังงานต้นกำเนิด แต่คุณไม่ใช่ส่วนขยายที่ถูกตัดขาดจากพลังงานต้นกำเนิด คุณคือส่วนขยายของพลังงานต้นกำเนิด และพลังงานต้นกำเนิดนั้นกำลังไหลเข้าสู่คุณ มันคือส่วนหนึ่งของคุณ ดังนั้น คุณคือผู้บุกเบิกในโลกยุคใหม่ คุณกำลังค้นพบ และเพื่อความเข้าใจใหม่ในสิ่งที่ปรารถนา ความปรารถนาถูกบ่มเพาะภายในตัวคุณ เราอยากให้คุณรู้ว่า ไม่ว่าคุณจะปรารถนาอะไร สิ่งนั้นกำลังมาหาคุณ และทั้งหมดนี้มันเกี่ยวกับแรงดึงดูด และรู้ไหมว่า สิ่งมหัศจรรย์กำลังเกิดขึ้นกับคุณ สิ่งมหัศจรรย์แท้จริงกำลังเกิดขึ้นกับคุณ เป็นสิ่งมหัศจรรย์มากๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะคุณในร่างกายนี้ ไม่ได้มีแต่ตัวคุณที่เป็นมนุษย์ ตัวตนภายใน และพลังงานต้นกำเนิดอยู่ที่นี่กับคุณ และกำลังไหลเข้าสู่คุณ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราไม่เคยบอกคุณ แต่ถึงเวลาแล้วที่คุณจะรู้ และหวังว่าสิ่งที่บอกคุณจะเป็นผลดี ตัวตนภายในของคุณก็มีจุดดึงดูดเช่นกัน เมื่อตัวตนภายในไม่สามารถส่งบางสิ่งให้แก่คุณ เมื่อตัวตนภายในไม่สามารถส่งบางสิ่งให้กับประสบการณ์คุณ เมื่อคุณร้องขอสิ่งที่ต้องการ ตัวตนภายใน ซึ่งคือส่วนหนึ่งของคุณ จะรับสิ่งที่คุณร้องขอ คุณปรารถนา เมื่อคุณมีสติชัดเจน จุดดึงดูดของคุณจะถูกกระตุ้นขึ้นมา และทรงพลัง เพราะคุณได้ร้องขอไว้ คุณเข้าใจใช่ไหม ดังนั้น เมื่อคุณร้องขอ ตัวตนภายในของคุณ เก็บความสั่นสะเทือนรับรู้สิ่งที่คุณต้องการ กฎแรงดึงดูดตอบสนองต่อสิ่งที่ตัวตนภายในของคุณเก็บเอาไว้ ในตอนนี้ล่ะ สิ่งที่น่าสนใจกำลังเกิดขึ้นกับคุณ เพราะคุณเรียกร้องสิ่งที่ต้องการ และตัวตนภายในคุณก็เรียกร้องเช่นกัน แต่คุณมีความอิสระของความคิดในการเลือกรับ หรือบล็อกมันไว้ หากคุณต้องการ คราวนี้ คุณส่วนใหญ่อาจบอกว่า ฉันไม่มีวันทำอย่างนั้นแน่ แม้คุณจะทำมันอยู่ทุกวัน เพราะว่าทุกอย่างมีสองด้านเสมอ และบางครั้ง คุณกำลังคิดว่าคุณคิดถึงเงินที่ปรารถนา แต่คุณกลับไปโฟกัสที่เงินไม่พอ คุณเรียกร้องการมีคนรักที่ดี แต่คุณกลับคิดถึงการไม่มีคนรัก หรือพูดอีกอย่างคือ บางครั้งคุณคิด ความคิดคุณคือมนุษย์ มนุษย์ที่น่ารัก มนุษย์ที่เป็นคุณ คุณกำลังคิด ความคิดที่มีไวเบรชั่นขัดแย้ง และมีแรงต้านทานกับสิ่งที่คุณเรียกร้องต้องการ คุณเข้าใจแล้วใช่ไหม ว่านี่คือหนทางใหม่ ดังนั้น ตอนนี้ตัวตนภายในของคุณกำลังอยู่ในกระบวนการ ตัวตนภายในคุณกำลังบันทึกความสั่นสะเทือน ความปรารถนาของคุณ ดังนั้น งานตอนนี้ของคุณมันง่ายมาก งานของคุณคือ คิดความคิดที่สอดคล้องกับความปรารถนาของคุณ มากกว่าการคิดว่าไม่มีสิ่งนั้น พูดคำพูดที่สอดคล้องกับความปรารถนาของคุณ มากกว่าพูดถึงการไม่มีสิ่งนั้น เล่าเรื่องราวสิ่งที่คุณกำลังสร้าง มากกว่าเล่าเหตุผลว่าทำไมต้องสร้าง ถ้าคุณเล่าถึงเหตุผลว่าทำไมต้องมีมัน คุณกำลังบล็อกมัน และทุกครั้งที่คุณบล็อกมัน คุณกำลังเรียกร้องมันอย่างมาก จุดดึงดูดของตัวตนภายในคุณก็เรียกร้องมันมากขึ้น ถ้าคุณบล็อกมัน คุณจะรู้สึกแย่ลงเรื่อยๆ ความเครียดจะก่อตัวขึ้นในตัวคุณ หรือที่เรียกว่าอารมณ์ลบ อารมณ์ด้านลบคือกุญแจที่จะบอกคุณในสิ่งที่เราเพิ่งอธิบายไป เพราะมันจริงเสมอ เมื่อคุณร้องขอ คุณก็ได้รับแล้ว เมื่อคุณร้องขอ คุณก็ได้รับแล้ว คุณได้รับเสมอ ดังนั้น คำถามที่เราอยากให้คุณค้นพบคือ เมื่อคุณร้องขอและคุณได้รับแล้ว คุณได้ทำอะไรกับมัน คุณกำลังได้รับมัน หรือคุณบล็อกมัน ด้วยการเห็นความเป็นจริงตรงหน้าที่คุณมีตอนนี้ ที่ไม่ได้มีสิ่งเหล่านั้นที่คุณต้องการเลย ก็ขอจบสำหรับบทความนี้นะคะ เป็นบทความที่เยี่ยมยอดสำหรับผู้ที่กำลังตามหา ประโยชน์จากคลิปนี้ จะได้รับเมื่อคุณได้ทำฟังซ้ำๆนะคะ ขอขอบคุณเพจสัจธรรมแปลให้แล้วมาณที่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟังค่ะ สวัสดีค่ะ